สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆ เนาะ พบพ้อกันคือเก่า ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว ขึ้นหวิดปลายไม้แล้วพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้าๆ พี่น้อง มาส่องเบิ่งเจ๊ดำ หรือว่าป้าเนาะ อยู่เถียงบ่ มีคนอยู่อยู่บ่ บ่มีคนอยู่เลยพี่น้อง ลากกระไดเฮือน กระไดเถียงเพิ่น หุบครัวเข้าไปอยู่บ้านเลยนะ เมื่อคืนนี้บ่มีคนนอนเลยในเถียงนี่ บ่าวต้นก็ขึ้นไปนอนนำเขยหล่า เพราะว่าเมียเพิ่นนอนอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยบ่กล้านอนผู้เดียว ขึ้นไปนอนนำเขยหล่า ป้าลาวก็เข้าไปนอนบ้าน กระไดก็ลากไว้อยู่นะพี่น้อง กระไดก็ลากเรียบร้อย เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาอีหลี คนแฮ่งก็น้อยลง แฮ่งก็บางลง ป้าเพิ่นก็มีสาเหตุนั่นแหละ เพิ่นจั่งเข้าไปนอนบ้านเนาะ คันบ่มีสาเหตุเพิ่นก็บ่เข้าไปนอนดอกบ้าน เพิ่นก็ประจำอยู่นาพี้แหละ อันนี้มันมีเหตุฉุกเฉิน เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องเข้าไปนอนอยู่บ้าน คันบ่มีเหตุฉุกเฉินเพิ่นก็นอนนาคือเก่า เพราะว่าไก่กาอิหยังก็ยังเต็มอยู่ อยู่นามันสิมีเดิ่นเด้ ขยับขยายปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ อยู่บ้านมันเลี้ยงบ่ได้เด้ เดิ่นมีแต่เฉพาะในเฮือนเลย แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็น เพิ่นก็เลยเข้าไปนอนบ้าน จักเพิ่นสิเข้าไปนอนจักคืนแหละเนาะ ประมาณอาทิตย์นึงบ่ หรือเป็นเดือน หรือว่า 2-3 คืน หรือว่าแนวใดเนาะ เฮาก็บ่ได้ฮู้สาเหตุคือกัน บ่าวต้นก็จักไปทางใดแหละ ตื่นนอนลงมาแล้วก็ปล่อยงัวแล้วก็บ่เห็นเลย สงสัยเข้าไปบ้านแล้ว เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาหลาย ในเฮือนเฮาก็เมือหมดแล้ว ผู้มานอนนำเมื่อคืนนี้ก็มี หนึ่ง น้องมอด สอง สาวเอื้อย สาม สาวจอย สี่ น้องแคท ห้า บ่าวต้น หก น้องมิตร เจ็ด ป้าวา แปด เขยใหม่ เก้า เจ๊สายแดก เก้าคนเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตอนฮอดแลงนะ คิดว่าสิมีแต่สามสี่คน บัดเดิกๆมาเขาเจ้าก็ทยอยทยอยมา รวมแล้วเก้าคน คันจำบ่ผิดเด้ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ คิดว่านี่แหละ เก้าคนนี่แหละ มีเก้าคนมานอนนำเมื่อคืนนี้ พอกลางเว็น บ่ได้กลางเว็นแล้ว ตื่นมาก็ บางคนก็ทัน บางคนก็บ่ทัน เมือหมดตั้งแต่ เริ่มเมือตั้งแต่ตี 5 เขาเจ้าก็เริ่มเมือกัน เงียบสะหมูสะหมอยพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็น คนก็เย็น เย็นย้อนหยัง เย็นย้อนมันหน่อยนี่แหละ เย็นย้อนมันหน่อย อีกอย่างก็เป็นห่วงเขาป้าเนาะ เพิ่นผู้อยู่กับบ้านน้อย เขยหล่าก็ขึ้นไปอยู่คู่มื้อ หน้าเพิ่นก็เกลี้ยงก็ใสอยู่ แต่ยังบ่ทันได้ลงมา บ่ฮู้มื้อใดเนาะมันสิหวิดจากเรื่องร้ายๆในครอบครัวเฮานี่ คือว่าแม่เพิ่นไปดีแล้ว คิดว่าหวิดแล้ว มันแล้วมันยังมีอยู่ โอ้ย อุกใจ มีแต่เรื่อง มีแต่ราว เว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ใช้ชีวิตปกติคือคนอื่นเขาเลยปีนี้ มีแต่แนว มีแต่เรื่อง มีแต่ราว มีแต่แนว ใช้ชีวิตแบบปกติคือคนอื่นเขานะ ยังบ่ได้ใช้เลย จักมื้อใดมันสิผ่านพ้นจากวิกฤต จักมื้อใดมันสิผ่านพ้นจากวิกฤตไปเนาะ เดี๋ยวก็อันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้ เดี๋ยวก็อันนี้ เดี๋ยวก็อันนั้น เฮ็ดหยังบ่ได้แบบเต็มที่เลย ลำบาก เป็นแบบบ่ม่วนแล้วนะ ในกะตนกะโตในจิตใจนี่เป็นบ่ม่วนเลย มันแบบว่าอยากเดินหน้าก็เดินบ่ได้เต็มที่ อยากถอยหลังก็ถอยบ่ได้เต็มที่ มันกึกๆกักๆ มัน โอ้ย อธิบายยากพี่น้อง อธิบายยากแฮง อันนี้สิเป็นตากล้าเนาะ ช่วงเวลาตกกล้า เฒ่าแม่เพิ่นก็สิลงมาเบิ่งแหละ เฮาไถนาคาดนาแล้วก็ตกกล้าหว่านกล้า เพิ่นก็สิลงมาเบิ่ง ปีแรกนะเพิ่นลงมาหลกซ่อยเด้แถวนี้ แถวหมู่นี้ เฒ่าแม่เพิ่นก็ลงมาหลกกล้าซ่อย เพราะว่าปีเขยหล่ามาอยู่ปีแรกมันบ่มีคนเลย แบบว่าจ้างหั้นนะ บ่มีคนงานเลย ดำพร้อมกัน เฮ็ดสามคนกับลุงแล้วก็น้องสาวหล่า ป๊าดโต ดำนาเดือนหนึ่งกับมื้อหนึ่งจั่งได้แล้ว หาจ้างคนก็บ่มีเลย เพราะว่าไผก็ดำนา โอ้ย ปีนะ โพดอีหลีเนาะ <laughs> ปีแรกนะ ไฮ่กกกะเดานี่ พากันขึ้นนะ 2 ทุ่มเว้ย สามเอื้อยน้องนะ ลุง น้องสาวหล่า เขยหล่าดำ 3 ทุ่ม จนแม่เพิ่นได้ไต้โคมลงมาเอิ้นเอา มันเดิก ปานนั้นยังบ่พากันขึ้น โอ้ย ปีนะ โพดอีหลีพี่น้อง บัดมาปีนี้โลด เพิ่นบ่อยู่แล้ว บ่มีไผเป็นห่วงเป็นใยแล้วบาดนี้ มันบ่มีพ่อมีแม่อยู่แล้วเนาะ แต่เก่าโลด ดำนาเดิกเพิ่นก็ลงมาเอิ้นขึ้น พอแล้ว พอแล้ว จั่งดำใหม่ หลกกล้าก็หลกบ่ทัน กลางเว็นเพิ่นก็ลงมาหลกซ่อย เฒ่าพ่อก็คือกัน บัดมามื้อนี้ ยังเหลือแต่ลูกๆหลานๆ บ่มีไผให้ปรึกษานอกจากปรึกษากับอ้ายกับน้อง หรือว่าปรึกษาตัวเอง อยากเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ให้คำปรึกษาก็บ่อยู่ มาปีแรกก็นี่แหละหม่องกินข้าวในเถียงนา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันในเถียงนา พ่อกับแม่เพิ่นนอนในเถียงนานี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนี่แหละ คือว่าบรรยากาศ โอ้ย คักอีหลี บรรยากาศดีขนาดที่ว่า กินข้าวในเถียงนา หลังจากเฒ่าพ่อเสียก็บ่ได้มากินอีกเลย แม่เพิ่นก็ขึ้นไปอยู่เฮือน บาดนี้แม่เสีย สิได้ม้างถิ่มแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิได้เอาออกแล้ว บ่ไหวแล้ว บ่ให้มันมีแล้วแหละเถียง มองแต่ทางใดก็สะวอยอยู่ เห็นแต่ภาพ ภาพเก่าๆ ที่มันลอยเข้ามาในหัวเฮา เป็นอันบ่ม่วนโลดพี่น้อง เป็นอันบ่ม่วนบ่ซื่นโลด ขึ้นมาทางเฮือนก็คือกัน มิดสวยม้อย ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งช่องเขยหล่าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ กดหมากกระดิ่ง จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี